เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยบทสัมภาษณ์ของทางอเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์ มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาที่ได้ออกมายอมรับเลยว่าเกมการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั้นมันสุดแสนวิเศษสำหรับทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของเราหลังบุกไปเอาชนะทางเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ถึงถิ่นซิตี้กราวด์ของพวกเขา1-0 จากประตูชัยของทางดาวิน นูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยในนาทีที่ 99 ทั้งที่เกมทำท่าว่าจะต้องแบ่งแต้มกันไปแล้วทว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นตัวของทางแม็กอาริสเตอร์เองที่ครอสบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมของเขาที่ถูกส่งลงสนามมาเป็นตัวสำรองในช่วง1ชั่วโมงของเกมสวมบทเป็น super sub โหม่งพังประตูชัยให้กับทีมในแทบจะวินาทีสุดท้ายของเกมเข้าประตูไป นั่นทำให้ทีมของเราเก็บเพิ่มอีก3คะแนนสุดสำคัญส่งให้ทีมของทางเยอร์เกน คล็อปป์ทำแต้มหนีทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้และปืนใหญ่อาร์เซนอลกลายมาเป็น4และ5คะแนนตามลำดับบนหัวตารางของพรีเมียร์ลีกแม้ว่าอีกทั้ง2ทีมนั้นจะยังคงเหลือเกมในมืออยู่อีก1นัดและเตรียมลงสนามตามมา แม้กระนั้นมันก็เป็นการการันตีได้เลยว่าลิเวอร์พูลของเราจะรั้งตำแหน่งจ่าฝูงของตารางเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นไม่ว่าผลการแข่งขันของอีกทั้ง2ทีมนั้นจะเป็นเช่นไรตามมาหลังจากผ่านพ้นสัปดาห์นี้ ทั้งนี้หลังเกมตัวของทางแม็กอาริสเตอร์ก็ได้สัมภาษณ์เปิดใจถึงความรู้สึกที่แสนพิเศษดังกล่าวกับนักข่าวที่มารอยิงคำถามใส่เขาอยู่แล้วด้วยความเต็มใจอย่างยิ่ง มันเป็นวันที่แสนจะพิเศษสำหรับทีมของเราอย่างแท้จริงเลยนะการที่เราสามารถคว้าชัยชนะในเกมแบบนี้ได้มันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยเราต้องมาเยือนในสถานที่ที่ยากลำบากอย่างแท้จริงแม็กอาริสเตอร์กล่าว ในช่วงเวลานั้นผมรู้ว่ามันเป็นนาทีสุดท้ายแล้วและผมก็แค่ต้องเปิดบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษจากนั้นดาวิน นูนเยสก็จะทำหน้าที่ในส่วนที่เหลือของเขาเขาเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมเราเหมือนที่เป็นเสมอมา ในตอนนี้เราได้เขากลับมาแล้วดังนั้นเราจึงมีความสุขอย่างมากเรารู้ว่ามันไม่มีเกมไหนเลยที่ง่ายในพรีเมียร์ลีกนี่คือสถานการณ์ที่ยากลำบากคุณเห็นได้ถึงบรรยากาศแล้วก็รับรู้ถึงมันได้มันไม่ใช่เกมที่ง่ายเลยจริงๆดังนั้นผมจึงมีความสุขอย่างมากที่เราสามารถคว้า3คะแนนมาครองได้และในตอนนี้เราก็แค่ต้องเดินหน้ากันต่อไปพุ่งสมาธิทั้งหมดไปที่การแข่งขันในคืนวันพฤหัสบดีกับทางสปาร์ตาปราในศึกยูโรปาลีก ผมคิดว่าเราทุกคนก็คงจะได้เห็นกันแล้วว่าทีมของเรามีการคิดบวกอยู่เสมอ คุณได้เห็นทางเวอร์กิลฟานไดและเหล่าผู้นำทีมของเราคอยปลุกใจบรรดาเพื่อนร่วมทีมของเขาอยู่ตลอด และนั่นแหละที่มันมีความสำคัญมาก ในการที่เราจะต้องเดินหน้ากันต่อไปจนกระทั่งจบเกม เราเป็นทีมและกลุ่มนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะ เรามีนักเตะที่ดีมากมายทั้งในและนอกสนาม ทั้งนี้เมื่อนักข่าวสอบถามต่อไปว่าผลการแข่งขันในนัดนี้ทำให้ทางหงส์แดงชิงความได้เปรียบในการเจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้สำหรับเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์ของพรีเมียร์ลีกตอนสุดสัปดาห์หน้าหรือไม่อย่างไรกัน ตัวของแม็กอาริสเตอร์ก็ได้กล่าวต่อไปว่า ผมไม่ได้คิดว่ามันจะมีความหมายมากมายนักหรอกนะ เพราะสุดท้ายแล้วมันก็เป็นแค่เกมเกมหนึ่ง เรารู้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็เป็นทีมที่ดีมากๆ แล้วในเวลานี้พวกเขาก็รั้งอยู่ในอันดับที่ 2 แต่ต้องไม่ลืมว่าอาร์เซนอลเองก็ทำแต้มตามไล่หลังมาติดๆด้วยเหมือนกันนะ เมื่อเป็นเช่นนั้นมันจึงมีหลายทีมที่แข็งแกร่งมากๆ มันจะเป็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอน และเราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อคว้าชัยชนะ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยบทสัมภาษณ์ของนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูการออกมาเปิดใจของทางเยอร์เกนคล็อปในใหญ่เฮฟวี่เมทัลกันบ้าง เมื่อทีมของเราขาดผู้เล่นไปถึง 9 คนจากอาการบาดเจ็บ และดูเหมือนว่าทำท่าจะเสีย 2 คะแนนอยู่รอมร่อ แต่สุดท้ายก็มาได้อเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์ที่หยอดบอลให้กับดาร์วินนูนเยสโขกทำประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 9 ทั้งนี้มันก็ได้มีเหตุการณ์ที่ก่อนหน้านั้น แฟนบอลของทางฟอเรสต์ไปร้องเพลงยั่วนูนเยสว่าเป็นแอนดี้คาโรในเวอร์ชั่นที่ห่วยกว่าด้วยซ้ำ และคล็อปก็ได้ออกมาบอกเลยว่านั่นคือสิ่งที่แฟนบอลของทีมเจ้าถิ่นทำผิดพลาดครั้งใหญ่ไปแล้ว กับการล้อเลียนทางนูนเยสแบบนั้น จนถูกดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยระเบิดความโกรธออกมากลายเป็นการพังประตูชัยให้กับลิเวอร์พูลดังกล่าวข้างต้น จากตัวผู้เล่นที่เหลืออยู่ ประกอบกับการที่เราต้องลงสนามถึง 4 เกมในช่วงเวลาแค่ 11 วัน นั่นคือสถานการณ์ที่ยากลำบากอย่างแท้จริงเลยนะ คล็อปกล่าว นอกจากนี้การแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา มันก็เป็นหนึ่งในเกมที่ยากที่สุดอีกด้วย คุณสามารถเห็นได้เลยว่าในทุกนาทีของการแข่งขันสำหรับเกมนี้ เราไม่ได้เจองานง่ายเลยสักนิดนะ ดังนั้นผลลัพธ์ที่เราได้กลับออกมา มันจึงทำให้มันเป็นความรู้สึกที่แสนจะพิเศษอย่างมาก ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราเก็บชัยชนะได้ติดต่อกันทั้ง 4 นัดในช่วงเวลาที่เจอมรสุมแบบนี้ เมื่อ 12 วันที่แล้วหากคุณมาบอกกับเราว่าเราจะคว้าชัยชนะได้ทั้ง 4 เกม ผมคงจะตอบกลับไปในทันทีเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ เมื่อคุณพิจารณาจากภาพรวมของสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่ เราไม่มีโอกาสจะทำแบบนั้นได้เลย อเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์ แอสซิสต์ได้อย่างยอดเยี่ยมในวินาทีสุดท้าย มันเป็นความรู้สึกที่น่าประทับใจ ผมมีความสุขมากและไม่สามารถจะขออะไรจากลูกทีมของผมไปได้มากกว่านี้อีกแล้ว เราได้ประตูสำคัญซึ่งเริ่มต้นจากชายผู้ที่เยือกเย็นมากที่สุดในสนาม และเป็นจังหวะที่ผมจะไม่มีวันลืม แม็กกาแค่ใช้ความนิ่งและวางบอลไปตรงที่จุดนั้นที่เขารู้ว่ามันจะต้องได้ผล ในสัปดาห์หน้าเรายังมีเกมสำคัญกับแมนเชสเตอร์ซิตี้รออยู่ แต่ก่อนหน้านั้นเราจะเจออีกหนึ่งเกมที่ยากกับทางสปาร์ตาปาร์ค เราจึงต้องฟื้นฟูสภาพร่างกายกลับมาเพื่อเดินหน้าลุยกันต่อไป ทั้งนี้ต่อกรณีที่นูนเยสเพิ่งหายกลับมาจากอาการบาดเจ็บมีชื่อเป็นตัวสำรอง ก่อนที่เขาจะถูกเปลี่ยนตัวลงสนามมาเป็นตัวโจ๊กเกอร์ในนาทีที่ 60 ของการแข่งขัน แล้วก็ถูกแฟนบอลของทางฟอเรสต์ร้องเพลงเยาะเย้ยใส่เขาในสนาม คล็อปป์ก็มีการพูดถึงประเด็นนี้ว่า พูดตามตรงเลยนะ หากเป็นผม ผมจะไม่ทำแบบนั้น ผมจะไม่มีวันพยายามที่จะยั่วโมโหดาวินหรอก คล็อปป์กล่าวทิ้งท้าย มาฟังความคิดเห็นจากทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูประเด็นดราม่าจากทางฝั่งคู่แข่งของทาง Nottingham Forest กันบ้าง หลังจากทางมาร์ค ครัตเทนเบิร์ก อดีตผู้ตัดสินชื่อดังของพรีเมียร์ลีกซึ่งในตอนนี้ก็รับหน้าที่เป็นหนึ่งในทีมงานของ Forest ในฐานะนักวิจารณ์การตัดสิน ก็ได้ออกมาชี้แจงในนามของสโมสรของพวกเขาเลยว่า Forest ไม่พอใจการทำหน้าที่ของพอลเทียนี่ผู้ตัดสินในเกมนี้ เพราะมีการเป่าบอลที่จังหวะผิดพลาดในหลายต่อหลายครั้ง รวมถึงการดรอปบอลที่เปิดโอกาสให้ลิเวอร์พูลบุกไปยิงประตูชัย 1-0 จากจังหวะต่อเนื่องกันก่อนหน้านั้นที่ฟอเรสต์กำลังบุกอยู่ และอิบราฮิมาโคนาเต้เกิดเจ็บหัวขึ้นมา เทียนี่ได้เป่าหยุดเกมเพื่อให้หยุดดูอาการอยู่สักครู่ และตัดสินใจดรอปบอลให้คีวินคิเลเฮอร์ผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลได้เตะเปิดเกม จนกระทั่งบุกขึ้นมาเรียกเตะมุมอีกฝั่งและได้ประตูตัดสินชัยชนะ แม้ทางนูโต เอสปริโตซานโตกุนซือของทางฟอเรสต์จะปฏิเสธที่จะพูดถึงกรรมการหลังเกม แต่ทางครัตเทนเบิร์กซึ่งมารับงานในฐานะนักวิเคราะห์การตัดสินให้กับทางทีมเจ้าถิ่น ก็ได้ชี้แจงถึงความไม่พอใจของพวกเขา กฎมีการเขียนไว้อย่างชัดเจน ผู้ตัดสินมีสิทธิ์จะเป่าหยุดเกมเมื่อเห็นว่ามีผู้เล่นได้รับบาดเจ็บที่บริเวณศีรษะ ครัตเทนเบิร์กกล่าว อย่างไรก็ตามหากลูกฟุตบอลกำลังอยู่นอกกรอบเขตโทษ ต่อจากนั้นมันจะต้องกลับไปอยู่กับฝ่ายที่กำลังครองบอลอยู่ ซึ่งในกรณีนี้ก็ชัดเจนว่าเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์นะ ดังนั้นฟอเรสต์สมควรจะได้ลูกบอลกลับมา โดยคู่แข่งจะต้องถอยออกไป 1 เมตร แต่มันกลับกลายเป็นว่าลิเวอร์พูลได้บุกขึ้นมาทำประตู ตอนครึ่งเวลาแรกเองเทียนี่ก็มีการตัดสินแบบเดียวกัน แต่มันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่มีความแตกต่างออกไป ลูกบอลอยู่ใกล้กรอบเขตโทษของลิเวอร์พูลมากกว่า คุณอาจจะโต้แย้งว่าฟอเรสต์สมควรจะเคลียร์บอลทิ้ง แต่ในจังหวะก่อนหน้านั้น พวกเขาก็เสียสมาธิเพราะรู้สึกถึงความไม่เป็นธรรม ด้านสตีเฟน รีดหนึ่งในสตาฟโค้ชของทางฟอเรสต์ก็โวยอย่างหนักจนถูกใบแดงไล่ออกจากสนามไป เล่าอีกหนึ่งจังหวะตอนที่เทียนี่กำลังเดินเข้าอุโมงค์ในซิตี้กราวด์เขาก็ยังถูกทางอีวานเจโรส มาลินาคิส เจ้าของสโมสรฟอเรสต์เข้าไปเผชิญหน้า จนถึงขั้นที่ทางเจ้าหน้าที่ต้องเข้ามาห้ามปราม ในฐานะสโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์เรารู้สึกว่ามีคำตัดสิน 1 หรือ 2 จังหวะที่ไม่เป็นใจให้กับพวกเขานะแพทเทนเบิร์กกล่าวต่อ องค์กรผู้ตัดสินยอมรับความผิดพลาดในเกมเจอกับนิวคาสเซิลและเวสต์แฮมไปแล้ว วันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่าง ฟอเรสต์ต่อสู้อย่างหนักตลอดทั้งเกม เจ้าของสโมสรก็รู้สึกหงุดหงิด เพราะเขาลงทุนไปเยอะมาก และต้องการจะเห็นผลลัพธ์ เขารู้สึกว่ามันมีหลายคำตัดสินที่ไม่เป็นใจ ซึ่งเป็นปฏิกิริยาที่สมควรแล้ว ผมจะเข้าไปคุยกับสโมสรเพื่ออธิบายถึงสิ่งที่เกิดขึ้น จากนั้นเราจะไปหารือแนวทางขั้นต่อไปกับองค์กรผู้ตัดสินของประเทศอังกฤษและพรีเมียร์ลีก แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ